อาจจะเหลือแค่แสนแปดก็ได้หรือสองแสนก็ได้ราคาอนุมัติมาประมาณเจ็ดแสนต้นๆตอนนี้เหลือแค่สี่แสนนิดๆครั้งที่แล้วเปิดแสนสี่ไม่จบนะครับครั้งนี้น่าจะลดเหลือประมาณแสนหนึ่งแสนสองเปิดราคาที่แสนเจ็ดแสนเจ็ดนี่เมื่อครั้งที่แล้วนะไม่จบนะแต่ครั้งนี้ราคาจะปรับลงอาจจะเหลือแสนสี่แสนห้าก็ได้ป้ายแดงห้าแสนกลางๆตัวนี้เปิดราคาสองแสนต้น สวัสดีครับสวัสดีครับลูกค้านะครับเหมือนเดิมนะครับที่ผมเปิดหัวเอาไว้นะครับว่าวันนี้เราจะมีรีวิวรถนะครับหนึ่งร้อยคันนะครับไม่ต้องดาวออกรถได้เลยเป็นรถโคตรสวยเลยราคาถูกกว่าท้องตลาดประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับทั้งหมดนี้เลยครับลูกค้า ทั้งหมดนี่ รถทั้งหมดนี้นะครับส่วนใหญ่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถไม่เกินสี่ปีนะครับถูกมากนะครับหลักการง่ายๆเลยครับรถกลุ่มนี้นะครับเป็นรถของ ไอ ซี บี ซี ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดแปดสิบสี่คันนะครับในแปดสิบสี่คันนี้จะประมูลในวันศุกร์นี้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีอยู่ลานสองอยู่ลานสองนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ราคานะลูกค้าตอนนี้มันจะมีราคารถอยู่นะครับคือราคาเก่าอยู่นะครับประมาณหกสิบสี่คันนะครับเป็นราคาเก่านะครับลูกค้าและเดี๋ยวจะปรับราคาลงอีกนะครับจะได้ราคาอีกทีหนึ่งวันพฤหัสนะครับช่วงเที่ยงๆนะครับฉะนั้นลูกค้าที่เห็นราคาในวันนี้ยังเป็นราคาที่เป็นราคาสัปดาห์ที่แล้วและที่เหลือและจะปรับราคาลงมาอีกนะครับเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ผมจะเปิดเป็น guideline ให้ก่อนว่าราคารถโดยประมาณเนี่ยประมาณเท่าไหร่ซึ่งราคาถูกกว่าท้องตลาดมีแสนถึงสองแสนแน่นอนนะครับและยอดจัดท่วมไม่ต้องดาวออกรถได้เลยนะครับท่านกำลังอยู่ในช่องเพจของสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับผมเอ็มนะครับเป็นพิธีกรรับเชิญเชิญมาตลอดชีวิตเลยนะครับเราประมูลอย่างนี้มาสิบหกปีแล้วนะครับลูกค้าสิบหกปีกับยอด สามแสน กว่ารายการนะครับมีผู้เข้าประมูลกว่า หนึ่งแสน รายนะครับประมูลทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์ที่เราเคยพูดไว้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับมีรถที่น่าสนใจเยอะมากเป็นรถเกรด A เอ บี ประมาณนี้นะครับรถทั้งหมดนี่น้องจะถ่ายนะ เอ บี ประมาณร้อยกว่าคันการรีวิวให้ทีละคันทีละคันคร่าวๆนะครับจะเน้นที่ราคาแล้วก็สภาพคร่าวๆนะครับซึ่งถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถมาดูรถได้ทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับแต่ในวันประมูลให้ลูกค้าประมูลผ่านออนไลน์เท่านั้นนะครับเราจะเชิญลูกค้าออกนะครับเพื่อจำกัดวงในเรื่องของโควิดนะครับจะให้คนเข้าพื้นที่ประมาณสักยี่สิบกว่าท่านแค่นั้นเองนะครับแล้วต้องมีระบบการป้องกันที่ถูกต้องตามมาตรฐานของทางสยามอินเตอร์การประมูลนะครับโอเคครับลูกค้าเดี๋ยวเราจะพามาดูรถในรายการตอนนี้มีทั้งหมดแปดสิบสี่คันมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจมาดูคันแรกก่อนไหมลำดับที่สี่ลำดับที่สี่หาลำดับหนึ่งไม่เจอเอาลำดับสี่ก่อนแล้วกันนะครับลำดับที่สี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับลำดับที่สี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเป็นแคมรี่ครับลูกค้า แคมรี่แคมรี่ ระดับที่สี่แคมรี่ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเปิดอยู่เท่าไหร่เองครับ สองแสนสองหมื่น ไม่จบ นี่ สองแสนสองหมื่น ไม่จบนะครับดูรถเลย สองพันแปด รถสิบ สองปี นะครับไม่จบแต่เป็นเกรดดีอาจจะมีโดนนิดหน่อยหน้าหลังนะครับผมให้ดูคร่าวๆนะลูกค้ามาดูรถเองอีกทีนึงก็ได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ป้ายแดงอยู่ล้านต้นๆนะครับสิบสองปีเหลือ สองแสนสองหมื่น แต่ว่าอย่าลืมนะ สองแสนสองหมื่น นี่คือราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์นี้จะปรับราคาลงอีกอาจจะเหลือแค่แสนแปดก็ได้หรือ สองแสน ก็ได้นะครับลูกค้าก็มาดูรถได้ตัวเองได้นะครับอีกคันหนึ่งมีคนหาลำดับที่ห้าครับลูกค้ามิวเซเว่น มิวเซเว่นรถครอบครัวนะเป็นเกรด A A เลยลูกค้าโคตร A เลยนะครับคันนี้ A ราคาอนุมัติมาประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆเออผมให้ราคาประมาณนี้กัน เจ็ดแสน ต้นๆลูกค้ามูเซเว่นเป็นเกรด A เกรด A นี่คือเต็นท์ล้างตั้งขายได้เลยนะตัวนี้ตั้งขายหน้าร้านอยู่ประมาณ แปดแสน กว่า นะครับป้ายแดงล้านกว่ามูเซเว่นรถสภาพโอเคนะมาดูภายในมาดูภายใน มูเซเว่นเอ้ยผมว่าโอเคเลยคันนี้รถปี สองพันสิบแปด รถแค่สองปีเองลูกค้ายึดแล้วจากล้านกว่าเหลือ เจ็ดแสน กว่า เจ็ดแสน ต้นๆ ผมบอกราคาเป็น เจ็ดแสน ต้นๆกลางๆปลายๆแล้วกันนะครับลูกค้าเพราะว่าราคาเก่ามันคือ เจ็ดแสนห้าหมื่น ฉะนั้นสัปดาห์นี้ราคาจะปรับลดลงเหลือประมาณ เจ็ดแสน นิดๆประมาณนี้นะครับหน้าร้านขายอยู่ แปดแสน ต้น แปดแสน กลางๆนะครับก็สภาพภายภายภายในภาพรวม A ไม่ต้องคุยอะไรมากครับ A A นี่คือแบบล้างตั้งขายไม่มีรอยนะครับคันนี้ถือว่าสวยโคตรเลยนะกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ มาอีกคันหนึ่งมาเรากระโดดมาเลยโอ้โหอีซู รถสวยเลยครับลำดับที่แปดแน่ดูลูกค้าต้องดูทะเบียนรถและดูลำดับนะครับเดี๋ยวลิงก์ในรายการเนี่ยราคาเดี๋ยวจะอัปเดตไปให้วันนี้นะครับดูผ่านผ่านช่อง YouTube ไปก่อนผ่าน Facebook Live ไปก่อนนะครับเราประมูลทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับอย่าลืม สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับลำดับที่แปดเป็นไงครับลำดับที่แปดน่าสนใจตรงไหนนะเป็นรถ Isuzu Highlander เป็นรถ B แต่ A กับ B ใกล้เคียงกันนะแต่ผมว่าคืองี้รถ A กับ B กับ C เรานี่คือไม่มีชนต้องบอกก่อนนะ A B C เราไม่มีชนเลยนะครับเพียงแต่ว่าเก็บสีนิดๆหน่อยๆอย่าไปสนใจเอาว่า A B C เนี่ยคือแทบจะเป็นรถสวยเลยแทบจะซื้อได้เลยเหมือน A อ่ะพูดง่ายๆนะครับเปิดราคาเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น สี่แสนห้าหมื่น ตัวนี้ ตัวนี้ป้ายแดงเนี่ยนะครับรถปี สองพันสิบเก้า โอ้ สองพันยี่สิบ รถไม่ถึงปีนะครับลูกค้าป้ายแดง เจ็ดแสน กว่า ตอนนี้เหลือแค่ สี่แสน นิดๆ สี่แสน นิดๆผมว่าซื้อไปใช้ได้เลยนะครับตัวนี้หน้าร้านขายอยู่ประมาณเกือบ ห้าแสน นะครับตัวนี้นะครับอ่าลำดับที่แปดนะครับรถอีกหนึ่งคันลำดับที่เจ็ดเป็นไงครับ ลำดับที่เจ็ดเป็นนิสสันมาร์ชรถสองปีครับลูกค้าเกียร์ธรรมดาหน้าร้านตัวนี้ก็ต้องมีป้ายแดงประมาณ ห้าแสน นะครับเราเปิดราคาแค่แสน แสนต้นต้นหน้าร้านขายอยู่สองแสนต้นนะครับก็ถูกประมาณแสนหนึ่งครั้งที่แล้วเปิดแสนสี่ไม่จบนะครับครั้งนี้น่าจะลดเหลือประมาณสักแสนหนึ่งแสนสองคือหลักการของไฟแนนซ์ครับถ้าราคาไม่จบจะปรับลงเรื่อยๆแต่ลูกค้าอย่าลืมนะครับเวลาปรับลงเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีคนไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับเขาบอกเป็นเกรดดีเดี๋ยวผมดูนิดนึงทำมันดีแต่รถข้างหน้าสวยนะแต่ข้างหลังไม่รู้ไม่แน่ใจดูไว้ก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่รถจะเป็น A B ถ้าส่วนใหญ่ A B C นิสสันมาร์ชระดับที่เก้าระดับที่เก้าเปิดราคาที่แสนเจ็ดแสนเจ็ดนี่เมื่อครั้งที่แล้วนะไม่จบนะแต่ครั้งนี้ราคาจะปรับลงอาจจะเหลือแสนสี่แสนห้าก็ได้นะครับก็มาดูเกรดเอาแต่ว่าเกรดต้องบอกกันนะครับเอาตามรายการเกรดนะครับบางคัน A บางคัน B บางคัน C บางคัน D แล้วแต่นะครับแต่ถ้า A B C ซื้อได้เลยรถสภาพสวยอีกหนึ่งคันเผื่อใครหาเป็นรถนาวาร่าเห็นคนหาเยอะเพิ่งเข้าครั้งแรกผมประมาณการและการปี สองพันสิบแปด ครับลูกค้าป้ายแดงมัน เจ็ดแสน กว่านะครับเข้ามาก็ สามแสน กว่า สามแสน ต้นเพราะหน้าร้านตัวนี้ขายอยู่มาสัก สี่แสน ปลายๆนะครับผมประมาณประมาณให้อ่ะ เอ็ม จี เผื่อใครหา เอ็ม จี นะครับ มาเลยครับ ผมให้ราคาประมาณประมาณนะครับลูกค้านะเอาแบบว่าราคาให้แม่งโดนๆไปก่อนแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันอีกหนึ่งคันลำดับที่สิบห้าครับเป็น เอ็ม จี สาม ปี สองพันสิบแปด รถสองปีเข้าครั้งแรก ลูกค้าให้ราคาได้เลยครับป้ายแดง ห้าแสน กลางๆตัวนี้เปิดราคา สองแสน ต้น
โอ้โห
ครั้งที่แล้ว เอ็ม จี เปิดราคาเนี่ยครับรถสองปีเปิดราคา สองแสนสอง จบ สองแสนสอง หน้าร้านขายอยู่ สามแสนห้า เอ็ม จี สาม สีขาวด้วย สวยเลย นะครับเลขไมล์ สองหมื่น กว่าโลไททันไททันเข้าใหม่สดๆเลยลูกค้า สองพันสิบเจ็ด รถสามปีเกียร์ออโต้สี่ประตู มาคันนี้ป้ายแดง แปดแสน กว่าแน่นอนโอ้โหสวยยังไม่ล้างครับลูกค้าเดี๋ยวรอล้างก่อนนะครับรอล้างก่อนซื้อรถแถม แถมพัดซื้อรถแถมพัด สดสวยเลยลูกค้าป้ายแดงตัวนี้ต้องมี แปดแสน เกือบ เก้าแสน เปิดราคาตัวนี้ก็มี สามแสน กว่านะพวกมิตซูเนี่ย สามแสน ปลายๆผมให้ประมาณประมาณนะครับเพราะราคาเขาจะให้มาวันศุกร์วันไอ้โทษทีวันพุธเขาให้ราคามาวันนี้มีแค่รายการรถแต่ยังไม่รู้ว่าราคามานะฉะนั้นผมให้เดินประมาณประมาณนะครับเดี๋ยวเจ้าที่จะค่อยล้างรถเสร็จแล้วก็จะอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆดูในลิงก์เรานะดูเลยสวยเลยนะแววสวยดูข้างหลังเนี่ย ใครจะซื้อรถใหม่มาเลยพอดีจังหวะดีครับซื้อได้เลยประมูลนะโทษทีประมูลไม่ใช่ซื้อแล้วมีการขายนอกลานประมูลเท่านั้นนะครับรถเกรด A นะครับอันนี้สภาพดีเลยก็เปิดราคาอยู่ประมาณ สามแสน กว่าๆนะครับลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับอีกคันหนึ่งมาถัดไปปาเจโร่ปาเจโร่มีคนหาเยอะเห็นคนถามถามหลายคนเหมือนกันปาเจโร่ป้ายแดงล้านกว่ายังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวรอเจ้าที่มาล้างก่อนเดี๋ยวจะล้างให้กิฟเลยสองพันสิบสองรถแปดปีนะป้ายแดงล้านกว่าตัวนี้เปิดมาก็ต้องประมาณสัก สองแสน กว่า สามแสน ประมาณ สามแสน แล้วกันผมเดาๆประมาณนะครับลูกค้าเอาเป็นว่ายังไงก็ถูกกว่าหน้าร้านประมาณสักแสนถึงสองแสนนะครับคันนี้ก็สภาพโอเคนะเป็นเกียร์ออโต้ รถตู้รถตู้รถตู้ รถตู้ โอ้คอมพิวเตอร์เอ้ยคนสนใจรถตู้เยอะนะแต่ผมว่าสภาพมันโอเคนะเพราะรถของทางนี้ค่อนข้างจะสวยครับ อ่าส่องเลย
โอ้โหข้างบนบิ้วมาด้วย
เดี๋ยวดูก่อน ภายในก็ ติดโทรมนิดนึงนะครับแต่ดูว่าหน้าสวยหลังสวยไหมเดี๋ยวมาดูเองแล้วกันนะครับหรือไปดูในรีวิวเราแล้วกันนะครับอันนี้ผมให้ว่าเรามีรถอะไรคร่าวๆนะครับ โอเคอ่ะถ้าเปิดดูหน้าเรียบร้อยแล้วหน้าไม่มีโดนนะครับลูกค้าลำดับที่สี่สิบสองครับลูกค้า Ford Ranger สี่สิบสอง Ford Ranger มาสองกว้างๆเลย Ford Ranger ตัวนี้คนสนใจเยอะนะครับป้ายแดงก็ต้องมี แปดแสน ประมาณนี้ถ้าผิดพลาดอะไรยังไงลูกค้าไปหาข้อมูลเราอีกทีนะผมให้โดยประมาณประมาณนะครับรถเพิ่งเข้า สองแสน กว่าอยู่แล้วครับลูกค้า Ford Ranger สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด รถสามปีป้ายแดงประมาณ เจ็ดแสน กว่านะครับตัวนี้ก็เปิดมา สองแสน ปลายๆถ้าเป็น Ford นะครับจะประมาณนี้ หน้าร้านขายอยู่ประมาณ สี่แสน เกรดยังไม่ใส่เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ แต่เท่าที่ดูนี่ก็น่าจะ A นะครับ อ่าดูภายในยังกิฟอยู่เลยวิ่ง ห้าหมื่น โลลูกค้า ห้าหมื่น โลถือว่าวิ่งน้อยมาก นะครับรถสามปี ห้าหมื่น โลนี่ตกปีละหมื่นโลลูกค้าปกติแล้วรถกระบะเนี่ยปีหนึ่งต้องมี สามสี่ หมื่นโลนะ สามสี่ หมื่นโลนะพูดถึงอ่ะโดยหลักการนะครับแต่ถ้าเป็นรถเก๋งก็ปีละ สองหมื่น โลนะครับแต่นี่สามปีรถวิ่งแค่ ห้าหมื่น โลถือว่าน้อยมากครับลูกค้าข้างบน คานหน้า
น็อตยังไม่แกะเลยพี่
อ่ะโอเค
โอ้สวยนะพี่หน้าสวยนะ
อ่ะ หน้าสวยผมไม่แน่ใจนะครับลูกค้าไม่แน่ใจบอกไม่แน่ใจไม่แน่ใจลูกค้าเดี๋ยวขอดูรายงานอีกทีนึงว่าสภาพเป็นไงนะผมไม่ไม่การันตีนะครับไม่แน่ใจฝากระโปรงมีทำสีหรือเปล่านะอีกคันหนึ่งมานิสสัน ตัวนี้ลำดับที่สี่สิบห้าคือผมก็ไม่ได้แน่นข้อมูลมากมายนะแต่ผมได้ภาพรวมคร่าวๆผมจะได้ภาพรวมนะครับแต่ไม่ได้แน่นข้อมูลแบบเป๊ะๆๆเหมือนน้องๆทีมงานเขาคันนี้ลำดับที่สี่สิบห้านะนาวาร่าเพิ่งเข้าเหมือนกันครั้งแรกเพราะเพิ่งมาไงเพิ่งมา รถสองพันสิบเก้า อันนี้ต้องมี สามแสน กว่า นะครับจากป้ายแดง สี่แสน กว่าโอ้ยรถสวยนะรถสวยดิ ดูข้างในมาดูข้างในโอ้กิฟเลยกิฟเลยน่าจะโอเคเลย ไอ้รอยขุดมนของแมวนี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะลูกค้านะรถใช้งานนะเป็นมือสองเก็บสีทั้งคันก็หมื่นกว่าบาทนะครับเก็บมาก็ก็กิฟเลย